ช่วงนี้พบกับดาวร้ายซุปตาครับต้นศักดิ์นาคสิริ พรทวีสีขาวและธวัชชัยวัยรุ่นครับ นี่คือดาวร้ายหน้าตาดีของวงการลิเกไทยครับ ต้นศักดิ์นาคสิริครับท่าน
ดาวร้ายอินเตอร์ ซุปเปอร์สตาร์กราบท่านที่มาทั้งหลาย ผมออกมาวาดลวดลายเพราะผมเป็นดาวร้าย รูปหล่อ ตัวโกงลิเก ที่ท่านเคยชมหล่อเท่ากับผม ก็พอ
โอ้โห หลงตัวเองน่าดูเลยนะคุณ
มันไม่มีคนชมกูชมตัวเองไว้ก่อน
โอ้โหแน่นอนอย่างไร
จัดไปพี่
มีท่านผู้ชมมาเพียบไปหมด
วันนี้ขอเป็นตัวโกงเขียนคิ้วโกงใจกล้า ถ้าใครล่วงเกินเดินกา มันจะไม่กล้ามาก่อ ถ้ามาเกะกะกุ้งกิ้ง จะเตะให้กิ้ง ตกกอ
ไอ้นี่มาโหด
นี่มันเยี่ยมยอดอยู่แล้วเชียว
เจอก่อนกูก่อเข้ามา
แน่นอน
1-0 ไปแล้วนี่ เดี๋ยวดู
ครับไอ้หัวคนดูอีกแล้ว
หัวถ้วย ร้องไปก่อนเดี๋ยวตั้งมาทีหลัง
ครับผมครับ
ออกมาทันใจผมก็ใส่จ้าจ้าดาวร้ายเปิดฉากร้องจ้า มีมาจียวนหัวกวนยายาและไม่มีเวลาหยุดยอ และหากสาวที่ไหนโอ้ยได้มาย้อนไล่ผมนั่นก็คนบ้ายอบ้ายอ
เยี่ยมยอดกันไปเลยทีเดียวเชียว ค่ำคืนนี้สนุกกันให้เต็มที่ พระเอกยังอยู่ข้างหลังอยู่ นพรัตน์ยังไม่ได้ออกจ้ะแม่จ๋า นึกอะไรไม่ออกหัวเราะไม่ค่อยก่อนละคน
อ้าว
สิงหเดช พร้อมด้วยเจ้าทั้งสองคน เรานั้นเป็นทหารขององค์จักรพรรดิพนมไพร
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้เรามาเป็นสายลับภายในเมืองของกษัตริย์กฤษดา พระองค์จักรพรรดิหวังไว้เหลือเกินว่า จะยึดเอาแผ่นดินของจักรพรรดินั้น เป็นเมืองขึ้นให้ได้เพราะฉะนั้น พวกเจ้าต้องสืบดูหอคูประตูรบให้ดี แม้ว่า ไอ้อ้วน ไปเอาบี้ยังชีพกับมึง
เรียกอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย
เขาไม่ได้เรียกว่าอ้วนเขาเรียกว่าอวบระยะสุดท้ายพี่
ขอบคุณครับ
มึงยังปล่อยให้รูปร่างมันอย่างนี้นี่แสดงว่ามึงกินแล้วไม่ขี้เลยเนี่ย
นี่พี่ผมเนี่ย ใจเย็นครับอย่าหนีบหูเดี๋ยวเลือดออกนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ลักษณะแล้ว
ทำไมฮะ
เดี๋ยวกูจะออกมาทุกฉากเลยแหละ ใครยังไม่รู้กูก็จะมอง เพราะฉะนั้นแล้วพวกมึง
ครับ
ตรวจดูให้เรียบร้อย
ครับพี่
แม้ว่ามีช่องทางใดแล้วแต่ กูจะยึดเอาเมืองจักรพรรดิ เมืองของกฤษดาไปให้องค์จักรพรรดิได้
ครับพี่
โก
ไม่ต้องห่วงลูกพี่เดี๋ยวจัด
ไอ้ยะ
ทำไมต้องเป็นตัวโกง
ให้ นั่นไง
ก็เขาให้เราเป็นโกง ก็เลยต้องเป็นตัวโกงโกงโกงเฮ้ยโกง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 เฮ้ยโกงโกงโกงตัวโกง
ตัวโกงตัวโกงมาแล้วจ้า
คุณแม่จ๋าพระเอกทำได้อย่างนี้ไหมจ๊ะ
โอ้โห อุ้ยกำนัง
เฮ้ย เฮ้ย
เอ ทำไมต้องเป็นพระเอก
ไอ้ยะ
แต่เราก็อยากเป็นโกง แต่โกงก็อยู่ในโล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 เฮ้ยโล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 เฮ้ยโลโลโลเข้าโล
เฮ้ยวะ